สนับสนุนโดย สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม ลูกทุ่งสำเนียงใต้เตรียม comeback ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดูซบเซาไปบ้าง อย่างล่าสุดเหล่าศิลปินเลือดสตอก็ทยอยปล่อยผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกัน งานนี้เราไปฟังสาวใต้เสียงดีเจี๊ยบ เบญจพร พูดถึงกระแสเพลงใต้ตอนนี้กันค่ะ
อ๋อแน่นอน ซึ่งพี่เชื่อว่าตอนนี้มันกำลังมาสิบปีนะ
อืม
พี่สังเกตจากประสบการณ์ที่ตัวเองทำงานอยู่ในบริษัท
ค่ะ
อาร์ เอส และอาสยามนะฮะ ก็อย่างที่รู้แหละพี่จะเป็นนักร้องใต้ผู้หญิงคนแรกใน อาร์ เอส แล้วประเด็นคือพี่ยังอยู่ พี่จะเห็นอะไรบางอย่างนะคะ
อืม
ในรอบหนึ่งทศวรรษเนี่ยมันจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมา สมัยยุค เก้าสิบ
อืม
ก็จะเป็นยุคที่ทุกคนรู้ว่าเพลงใต้ต้องอาสยาม พอหนึ่งทศวรรษผ่านไปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดตอนนี้น้องกวางลองเช็คจากเรทที่เป็นอันดับเพลงจากช่องสถานีวิทยุใดๆต่างๆ ตอนนี้เพลงใต้เริ่มติดอันดับแล้วนะฮะเริ่มมาแล้วนะ
ค่ะ อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ย คือเราเชื่อว่า
ค่ะ
มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นวงจรของมันอะ ที่สำคัญที่สุดคือเราทำหน้าที่ของเราไป ตั้งใจทำงานของเราไป
อืม
เราก็ป้อนผลงานของเราไปเรื่อยๆ สมมติพี่เจี๊ยบทำ หลายๆคนทำ ศิลปินหลายๆเบอร์ทำ ทำแล้วก็แบบพอมันถึงจังหวะของมันอะ มันก็จะชวนกันไปฟังไง คือมันจะแบบ มันถูกรันไปโดยอัตโนมัติ นินแทมมาริน แอมซีทู คือเหมือนเราเปิด YouTube แล้วมันก็ใครที่มันขึ้นมามันก็จะแบบตามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราเปิดเพลงสไตล์ไหนมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
ประเด็นคือตอนนี้ของใต้มันเริ่มมันเริ่มพุ่งมาติดอันดับ ความรักความผูกพันในในศิลปินใต้ของพี่เจี๊ยบพี่พี่ก็ยังคงมั่นใจว่าว่าเราก็ยังแข็งแรง มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะภาคใต้เนี่ย มันมีการจัดงานแบบว่าหลากหลายในแต่ละเดือนมาก คือบ้านพี่เนี่ยเป็นบ้านที่แบบฝนแปดแดดสี่แต่งานเยอะมาก
อืม
การการจัดงานเทศกาลต่างๆเยอะมาก
ค่ะ
มันทำให้เราเหมือนกับว่าเลยได้ต่อยอดเงี้ย บางคนแบบเพลงดังสองสามเพลงแต่หากินได้เลยทั้งปีนั้นนะถ้าเป็นนักร้องใต้ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
อ่าฮะอยู่เฉพาะใต้ก็อยู่ได้แล้วอะเพราะว่าวิถีอะค่ะวิถีการจัดงานในเทศกาลในใดๆเนี่ยเหมือนเขาสู้กับฝนเลยฝนฝนแปดใช่ไหมก็จัดงานแม่งตั้งแปดเดือนอะอะไรแบบเนี้ย
<chuckles>
ในขณะเออตลกในขณะที่พี่เจี๊ยบเคยแบบเราก็เคยแบบใช้คำว่าอาสยามปั้นเราจนเราทั่วประเทศนะพี่ก็ไปอีสานไปเหนือเนี่ยป้ายงานน้อยมากเขาจะจัดเฉพาะเทศกาลของเขาจริงๆนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
หรือว่าใดๆที่มันเป็นแบบเป็นลูปที่แบบชัดเจนแต่ใต้เนี่ยเอะอะอะไรตั้งชื่องานแล้วก็ติดป้ายได้เลยแบบนั้นเลยคือนักร้องใต้ถ้าดังคือไม่ตกงานนะนอกจากว่าเออไม่เอาใครนะว่าไปอย่างอันนี้มันเกี่ยวกับนิสัยนะแต่ว่าส่วนใหญ่เงียบหมดส่วนส่วนใหญ่นะคะพูดคำนี้ได้เลยว่าทุกคนคือกอดคอกันหมดเพราะว่าเรามีต้นฉบับต้นแบบที่ดีเลยเหมือนพี่เอกอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นคนที่แบบ
อืม
ปรับตัวได้ทุกยุคทุกสมัยอยู่กันได้นานมากแล้วก็สั่งสอนทุกอย่างอะค่ะคือพี่เจี๊ยบมองว่าพี่เอกแน่นอนจริง
อือฮึ
เรียกว่ามีต้นแบบที่ดีนี่เองสุดยอดไปเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย